เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่กระแสร้อนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์นักชกชื่อดังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ไปประกาศชัยชนะไกลถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยได้เอาชนะทาเครุเซกาวะนะครับนักชกขวัญใจเจ้าถิ่นวัย สามสิบสาม ปีได้สำเร็จในคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซูเปอร์ไฟท์ห้ายกนะครับซึ่งปรากฏว่าจบเกมลงได้ไวเกินคาดครับเพราะว่ารถถังนั้นสามารถเอาชนะน็อกด้วยการปล่อยหมัดฮุกซ้ายสุดคมนะครับจนทาเครุร่วงนั่งมึนจนลุกไม่ไหวนะครับโดยใช้เวลาไปเพียงแค่หนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบวินาทีของยกแรกเท่านั้นทำเอาแฟนๆเจ้าบ้านนะครับอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียว และก็ยังช่วยให้รถถังนะครับสามารถกู้ศรัทธาจากแฟนมวยชาวไทยคืนมาได้อีกครั้งนะครับพร้อมกับรับโบนัสไป ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับหรือว่าราวๆประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทกลับบ้านได้สมใจเลยทีเดียวครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากโบนัสประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทดังกล่าวที่รถถังจิตรเมืองนนท์ได้รับแล้วนะครับทางด้านของแฟนมวยก็ยังได้ว้าวกับเงินค่าตัวของเจ้าตัวอีกด้วยนะครับเพราะว่าในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่ผ่านมานะครับรถถังจิตรเมืองนนท์ได้รับแค่เฉพาะแค่ค่าตัวนะครับไปถึง สิบห้า ล้านบาท แล้วก็รวมกับโบนัสพิเศษจากการชนะน็อกอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับซึ่งก็เท่ากับว่ารถถังนะครับได้รับเงินในครั้งนี้ไปกว่า สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท หรือว่าเกือบ สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งนับได้ว่าเป็นนักมวยไทยนะครับที่ได้รับค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์ของ ONE Championship เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับสมกับเป็นนักมวยตัวท็อปของเมืองไทยอีกคนเลยทีเดียวครับ และล่าสุดนี้นะครับทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในช่อง YouTube ของ ดี เจ ภูมินะครับโดยได้ออกมาเปิดเผยถึงชีวิตหลังจากที่ได้รับค่าตัวดังกล่าวนะครับโดยได้ออกมาเปิดเผยว่าเราไม่ชอบเก็บเงินสดเอาไว้กับตัวใช้เงินวันละประมาณ หนึ่งพัน บาทเช่นในวันนี้ที่มาให้สัมภาษณ์ก็จ่ายเพียงแค่ค่าทางด่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกินข้าวที่บ้านเป็นหลักแล้วก็เริ่มลงทุนซื้อที่ดินซึ่งทางด้านของแฟนสาวอย่างสาวไอด้าก็ได้มีส่วนในการใช้จ่ายเงินด้วยนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์ก็ยังได้มีการออกมาเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าสำหรับการใช้เงินอื่นๆมักใช้กับการซื้อสัตว์เลี้ยงเช่นแพะหรือว่าควายแล้วนำไปปล่อยเอาไว้ที่ทุ่งนาอาหารการกินก็เน้นกินเรียบง่ายไม่ค่อยเข้าห้างยกเว้นบางโอกาสและในส่วนเรื่องของการแต่งกายแม้โดยรวมยังเรียบง่ายแต่ก็มีเปลี่ยนลุคบ้างเมื่อต้องไปออกงานเพื่อให้เหมาะสมกับโอกาสซึ่งทางนี้ในอนาคตก็มีแผนที่จะเปิดค่ายมวยเป็นของตัวเองพร้อมกับขยายไปทำธุรกิจอื่นๆเพื่อสร้างรายได้ในระยะยาวและก็ยังแบ่งรายได้ให้กับครอบครัวทั้งพ่อแม่และก็พี่น้องได้ใช้จ่ายอย่างไม่ขาดตกบกพร่องอีกด้วยนั่นเองครับ
ก็อย่างที่ตกลงกันไว้ครับ มีลูกชาย
มีลูกชายจะได้เงินหนึ่งล้าน
ผม
จริงปะเนี่ย
บาท
ผมทำสัญญา
ตามสัญญาของแท้ค่ะทุกคนนี่
เอาไป อันนี้
ได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับไอ้ส่วนรวม แต่นี่ส่วนตัว
ผม เห็น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีโปรแบบน้องชายบ้างเหรอ
<laughs> ได้แล้วนะทุกคนหลายคนถามมาหาเยอะมากว่าแบบได้หรือยังได้แล้วนะนี่
อ่า
หนึ่งล้านบาทค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์